สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศที่สดใสนะคะ สดใสตอนเช้า แต่ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะ ตอนที่แม่แหลมทำคลิปนี้ก็คือ2 โมงนะคะ8 นาฬิกาแต่ว่าตะวันจะสายมาก แต่วันนี้เหมือนมี เมฆ ไม่มากนะคะ พอดีบังตะวันไว้ไม่ให้ร้อนเท่าไหร่ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางเหมือนเดิมนะคะ มุมเก่ามุมเดิม มุมเถียงสวนยางของแม่แหลม วันนี้มาทำอะไรเอ่ย มาเปิดหน้ายางแล้วล่ะค่ะ คือเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆนี่เขา เปิดไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่แม่แหลมที่ยังไม่เปิด แต่วันนี้ยุงเยอะมากนะคะ ยุงเยอะมาก แต่ว่าก่อนที่จะทำงานนะคะทำคลิปก่อน หลังจากเมื่อคืนนะคะแม่แหลมไม่ได้ไลฟ์ พอดีมีธุระนะคะ มีธุระคุยดึกก็เลย2 ทุ่มครึ่งแล้วก็เลยไม่ไลฟ์นะคะ เพราะว่าค่อนข้างดึกเนาะ ก่อนอื่นนะคะ แม่แหลมก็ต้อง กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกๆคนที่ติดตาม ยอดผู้ติดตามนะคะ ของแม่แหลมตอนนี้ ก็อยู่ที่ 7,000 แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ คอยติดตามดูคลิป ดูแม่แหลมเวลาไลฟ์สด ซึ่งบางครั้งไม่มีอะไรทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ ติดตามพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ หลายๆคนแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ให้กำลังใจแม่แหลมแล้วก็พวกเรามาตลอด ทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ซึ่งคลิปของแม่แหลมก็ตามที่เห็นนะคะ ก็ไม่ได้มากมายนะคะ เราก็ห่วงหลายๆเรื่องนะคะ การที่เราจะไปทำคลิป ทั่วทีปทั่วแดน <laughs> มันก็ดูไม่เหมาะสมนะคะ แม่แหลมจะมองที่ความเหมาะสมนะคะ เวลาเราทำคลิป หรือว่าไลฟ์สด มันก็ต้องระวังหลายๆอย่าง เพราะว่าตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะนะคะ การที่เราห่วงแต่คอนเทนต์ ห่วงแต่ยอด ห่วงแต่เงิน โดยไม่คำนึงถึงว่าอะไรผิดอะไรถูกนะคะ มันก็มีตัวอย่างให้เห็น ก็คือหลายๆคนนะคะ เขาก็จะ ทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรที่บางครั้งนะคะ มันก็หนึ่งมีผลกระทบต่อจิตใจของคนอื่น สองก็คือ บางคลิป มันก็เป็นหลักฐานที่อาจจะทำให้เราเดือดร้อนก็ได้ อาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราไปทำคลิป ที่เป็นเกี่ยวข้องกับคนอื่นแบบนี้นะคะ คนที่ไม่ชอบบางครั้งเอาคนคนนั้นไปแขวน สำหรับในความรู้สึกของแม่แหลมนะคะทำให้เรารู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นแล้วทำให้เขาถูกเอาไปแขวนจนเขาถูกด่า มันก็มีความรู้สึกว่าเราผิดหรือเปล่านะคะ แม่แหลมอาจจะคิดมากไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะการกระทำของเรานะคะ การทำคลิปทำอะไร นอกจากเราคุยกันทำคลิปไปแล้วก็คือ มันชัดเจนใช่ไหมคะว่า ทุกวันนี้นะคะ มีอยู่สองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ ช่องต่างๆ ก็จะมีสองฝั่งอยู่แล้ว อีกฝั่งหนึ่งพูดอะไรที่เป็นประเด็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะจับเอาไปสร้างคอนเทนต์สร้างประเด็นขึ้นมานะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเขาจะเอาอะไรไปพูดก็คือ FC เขาจะเชื่อหมดนะคะ อย่างล่าสุดนะคะ ก็แม่แหลมก็เห็นเยอะเหมือนกัน เห็นที่เขาออกมาทำคอนเทนต์นะคะ ดิ้นออกมาดิ้นออกมาดิ้นคนนั้นออกมาดิ้น คนนี้ออกมาดิ้น คนหมายถึงคนในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าออกมาดิ้น อย่างพยานเห็นไหมออกมาดิ้นแล้ว คือการออกมาพูดแม่แหลมก็งงเหมือนกันนะคะ คือการออกมาพูด เป็นการออกมาดิ้นอย่างนั้นเหรอคะ คือจะไม่ให้พูดอะไรเลย อย่างนั้นเหรออย่างเช่น ขออนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างพ่อแบมใช่ไหมคะพ่อแบมออกมาทำคลิป ก็บอกว่าเห็นไหมออกมาดิ้นแล้วอยู่ไม่ได้แล้วร้อนรนแล้ว ที่แม่แหลมช้ำใจมากกว่านั้นก็คือ คนในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ที่เป็นไปกับเขาด้วย บอกว่าคนนั้นคนนี้ออกมาดิ้น ถึงเขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะคะ แต่เราก็รู้อะค่ะว่าเขาหมายถึงใคร เห็นไหมออกมาดิ้นแล้ว ถ้าไม่จริงจะออกมาดิ้นทำไม ถ้าไม่ออกมาพูดอะไรเลย ก็หาว่ายอมรับ ออกมาพูด ก็หาว่าออกมาดิ้น ดิ้นของเขานี่ก็คือแม่แหลมก็ได้เข้าไปฟังเหมือนกันนะคะ ดิ้นของเขานี่ก็คือร้อนรนอยู่ไม่ได้ กลัวถึงได้ออกมาดิ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถ้าการที่คนเราออกมาพูดความคิดของตัวเอง เรียกว่าออกมาดิ้น ร้อนรนถึงได้ออกมาพูด มันใช่เหรือมันไม่ใช่นะคะแม่แหลมว่าการที่เขาออกมาพูดก็คือการแสดงความคิดเห็นของเขา คนเราทุกคนก็มีความคิดความเห็นเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ การที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตัวเอง อย่างนี้เรียกออกมาดิ้น แล้วคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องล่ะคะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่อยู่ข้างนอก เอาหมู่บ้านของเราไปทำมาหากินจนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนอาจจะบอกว่า เขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องน้อง แต่ว่าการพูดทุกอย่างมันก็เกี่ยวพันกันหมดนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากเรื่องของน้องนี่แหละ เอาไปสร้างรายได้สร้างอะไรมากมายนะคะ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่ พวกคุณเอาไปพูดเอาไปเล่าก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกนะคะ แล้วคนกกอกอย่างพวกแม่แหลม ซึ่งมีไม่กี่ช่องนะคะที่ทำช่องเนาะ มีแม่แหลมมี พ่อแบม มีไม่กี่คนนะคะสำหรับพวกเรา ที่ออกมาทำช่องแล้วก็ออกมาพูดนะคะ จะไม่ให้ พูดเลยเหรอ การที่ออกมาพูดแบบนี้เรียกว่าร้อนรนออกมาดิ้น แล้วที่พูดอยู่ทุกวันวันละเป็นหลายๆชั่วโมงนี้เขาเรียกอะไรล่ะคะ คุณไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเรียกอะไรล่ะคะ คนที่เกี่ยวข้อง คุณไม่ให้พูดอะไรเลย พอพูดก็บอกว่าออกมาดิ้น คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเท่านั้นเหรอคะถึงจะพูดได้ คนเรามันก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แสดงความคิดเห็นคือออกมาดิ้นอย่างนั้นเหรอ ซึ่งอย่างแม่แหลมนี่ ถ้ามีการพูดถึงแม่แหลม เวลาแม่แหลมออกมาพูด คอมเมนต์ก็จะเข้ามาแล้ว คุณไม่ได้ทำ คุณเดือดร้อนทำไม ประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง แม่แหลมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่คอมเมนต์นี่ก็คือ เขาคิดยังไง คือไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวหรอกค่ะ แค่อยากจะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น นั่นก็คือความคิดเห็นของคุณนะคะ เราก็ เปิดนะคะ เปิดเป็นสาธารณะที่ใครอยากแสดงความคิดเห็นก็ได้ เราก็ไม่ว่า แต่ว่า พอเรื่องราวทั้งหมด ที่เป็น เกี่ยวข้อง เรียกว่ากับเราไหมก็เกี่ยวนะ แล้วมีการออกมาพูด หาว่าออกมาดิ้น ช่วงนี้ก็จะเห็น พ่อแบมนะคะ จะเห็นพ่อแบมที่ เขาเอาไปแขวนบ่อย คือทุกคลิปของพ่อแบมนะคะ ช่องนี้จะเอาไปแขวน ไม่ว่าพ่อแบมจะพูดอะไร เขาก็จะเอาไปสร้างประเด็นเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยนะ ถ้าไปฟังดีๆเนี่ยความหมายที่พ่อแบมพูด ก็ไม่ได้หมายถึงอะไรมากมายค่ะ แต่จับเอาแค่คำพูดไม่กี่คำ ไปเปิดไปเขาเรียกอะไร เอาไป ออกในช่องของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ FC ของตัวเองนี่ เข้าไปด่านั่นแหละค่ะ ซึ่ง แม่แหลมก็มองว่า มัน ไม่รู้จะเรียกอะไรเนาะสำหรับ ช่องต่างๆเหล่านี้ ที่หากินกับ บ้านกกอก จริงๆแล้วเขาชอบนะคะ เขาชอบ อยากจะให้ออกมาพูดเยอะๆ อย่างแม่แหลมเขาก็อยากจะให้ออกมาพูดเยอะๆ เพราะว่านี่ก็คือถ้าเราออกมาพูด ในประเด็นที่ มันมี บางคำพูดของเรา ที่บางครั้งนะคะ เขาจะอาจจะสื่อความหมายไปอีกแบบนึง เราพูดอีกแบบนึง เขาจะสื่อความหมายไปอีกแบบนึง เขาก็จะเอาไปแขวนให้ FC ของเขาเข้ามาด่า ถ้าพวกเราไม่พูดอะไรเลย เขาตายค่ะ เขาไม่มี ที่ที่ ทำมาหากิน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะชอบนะคะ เวลามีคนออกมาพูด อย่างพ่อแบมนี่ เป็นอะไรที่ FC เขาชอบนะ เวลาเอาพ่อแบมไปแขวน เพราะว่าพ่อแบมนี่ก็ทุกคนก็รู้ค่ะว่า ค่อนข้างอยู่ในกระแสตั้งแต่ครั้งแรกๆ หากินง่ายนะคะ หากินง่าย การที่พวกเราออกมาพูด บอกว่าออกมาดิ้น ต้องให้อยู่เฉยๆ พวกคุณจะพูดอะไรก็อยู่เฉยๆ อย่างนั้นเลยเราเฉยมานานแล้วล่ะค่ะ เนาะถ้าสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเราสามารถ พูดอะไรได้หมดนี่ คือ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณจะมีอะไรที่มาแย้งเราไหม แต่เรามีขีดจำกัดในการพูด หลายๆเรื่องใช่ไหมคะ ขนาดพูดแย้มๆมาแค่นี้ก็ยังเอาไปสร้างประเด็นซะใหญ่โตนะคะ ออกมาพูดทีไรก็เหมือนกับเป็นการหารายได้ให้กับผู้คุณเห็นแก่ตัวมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เบาๆนะคะ คืนนี้เจอกันในไลฟ์สดนะคะ ซึ่ง <laughs> แม่แหลมจะพยายามรักษาเวลาไม่ให้เกิน2 ทุ่มนะคะ อยากจะ พูดปะ พบปะพูดคุยกับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามจนแม่แหลมถึง7,000 sub นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่เราไม่ใช่คนโด่งดัง แล้วก็มีวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะสิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ